إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاته وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ขอความสุขขอความจำเริญในพระศกกับพี่น้องผู้ศรัทธาผู้มีอีมานทั้งหลาย พี่น้องครับวันศุกร์เราก็มาตักเตือนย้ำเตือนกันเพื่อให้ชีวิตเรานั้นได้มีตักวา ได้มีอีมานที่มั่นคง เพราะว่าสิ่งที่ใส่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้ สั่งให้เราพูดเรื่องตักวามากที่สุด ในวันศุกร์ เพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ที่จะหนักในตาชั่งวันกิยามะฮ์ มากไปกว่าการมีตักวา และการมีตักวานั้นมันเป็นเกราะป้องกันความชั่วร้ายทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องครับศุกร์ที่ผ่านมา เราก็พูดถึงการ ละหมาด ว่าสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผู้ศรัทธาคือการมายัง และบาปที่หนักที่สุดในการ ที่อยู่บนโลกนี้ที่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามที่เป็นบาปหนักที่สุด ไม่ใช่การกินดอกเบี้ยหรือว่าการทำซินา หรือการฆ่าคนแต่บาปที่หนักที่สุดคือการทิ้งมายัง ดังนั้นมายังจึงเป็นเรื่องแรกที่เราต้องให้ความสำคัญกับชีวิตเรา แต่กลับพบว่า มายังกลับเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตของเราที่เราจะให้ความสำคัญกับมัน ที่เมื่อเลี้ยงในสุกก่อนไปว่า เราใช้เวลาของเราทำนั่นทำนี่ทำนู่นได้มากมาย ถึงเวลามายังเรากลับมายัง ถ่ายถ่ายเวลา มายังคนเดียว มายังแคบๆเพราะว่าแค่หมดเวลาแล้ว สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีขึ้นไปรับบนถึงชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ด แต่เรากลับทำเป็นเล่นๆกับมันไม่ให้ความสนใจกับมัน ทำเป็นเรื่องไร้สาระทำเป็นเรื่องที่บอกว่าทำเป็นเรื่องที่ว่าให้มันโยช่วงท้ายของชีวิต ทั้งๆที่การมายัง มันคืออัสศอลาตุอิมาดุดดีนการมายังคืออะไรท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะไรอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรการมายัง เป็นตัวยับยั้งความชั่วร้ายและสิ่งเลวทรามสิ่งลามกอนาจารทั้งหมด นั่นชีวิตเรา ความชั่วมันจะเข้ามาในเรือนร่างของเราความชั่วร้ายมันจะเข้ามาในตัวของเรา มันขึ้นอยู่กับมายังของเราว่ามายังของเราจะเป็นเกราะกำบังตามที่อายัดนี้บอกได้ขนาดนึง ถ้ามายังของเรา เราให้ความสำคัญกับมันให้ความสำคัญตั้งแต่เตรียมตัวเตรียมการไปมายังเตรียมตั้งแต่น้ำมายัง เตรียมไปโยนะก่อนเวลา พี่น้องกับเกราะมันก็จะเป็นเกราะที่แข็งแกร่งให้กับเรา เพราะเราให้ความสำคัญกับมันมากที่สุดแต่ถ้าหากว่าเราให้ความสำคัญกับมันหลังๆ เกราะอันนี้ก็จะเป็นเกราะที่พังๆที่มันไม่สามารถช่วยเหลือเราได้มากเลย นั่นเหมือนบวชไปสุกที่เลยไปว่า ถ้าหากว่าเรา ชีวิตของเรามีแต่ปัญหา ชีวิตของเรามีแต่เรื่องราว ชีวิตของเรา มีแต่สิ่งที่มัน ไม่ดี ให้ตรวจสอบมายังของเราเพราะอะไรพี่น้องครับ เพราะถ้าหากว่าเราให้ความสำคัญกับมันหน่อยให้มันอยู่ช่วงท้ายๆ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะจัดการชีวิตของเรานั้นให้อยู่ท้ายๆดังนั้นมีความการละหมาดเป็นสิ่งสำคัญและการที่สุขที่ละการบ้านเป็นแรงไปแล้วว่าเรื่องการละหมาดญะมาอะห์ ดังนั้นพี่น้องกับการละหมาดญะมาอะห์ไม่ว่าที่นี้ก็ตามให้ไปละหมาดญะมาอะห์นั่นคือความสำคัญมันเป็นอิบาดัตอันยิ่งใหญ่อันหนึ่ง นั่นการให้ความสำคัญกับการละหมาดญะมาอะห์ ก็เป็นการบอกว่าคนคนนั้นนั้นมีความจริงจังจริงใจในการมาในการทำมายัง นั่นพอเรามายังแล้วถามว่าชีวิตเรา ของคนคนหนึ่ง ได้มายังยามาอะห์กี่เวลา ได้มายังยามาอะห์รวมกับพี่น้องกี่เวลา เราแรงให้ร้อยปากกันแหละ ศาสนา แต่เมื่อไปแหละมายัง เรามายังคนเดียวโยโย่ เราไม่เคยไปรวมพี่น้องยามาอะห์และผลบุญที่เกี่ยวข้องกับยามาอะห์เราไม่ได้สักอย่างหนึ่งเลย ถึงเรามาบ่นว่าชีวิตเราพนันชีวิตเราพนีชีวิตเราพนู แต่เรากลับละทิ้งสิ่งที่มัน ส่วนประกอบต่างๆที่เกี่ยวกันมายังละทิ้งไปเลยไม่ให้ความสำคัญกับมัน วันนี้ชีวิตของเราในบ้านของเรามีเรื่องราว ริสกีไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี หรือว่าเบี้ยไม่ค่อยคลอง แต่เราไม่เคยคิดเลยว่าเอ๊ะมายังของเรามันบกพร่องไปไหม ลองทำมายังให้ดีเอาจริงกับจังกับมันเลย แต่ริสกีอัลลอฮ์เขียนมาให้แน่นอน ดังนั้นพี่น้องครับเมื่อพูดถึงมายังแล้วพูดถึงละหมาดยามาอะห์แล้วนี่สุขที่เลย อีกสิ่งหนึ่งพูดถึงเรื่องการอาบน้ำมายังแล้ว พอสุดท้ายแล้ว อาบน้ำมายังเราก็ทำเป็นราย มายังเราก็ให้ความสำคัญกับมันแบบให้ความสำคัญแบบรายๆแต่เมื่อหนึ่งเรื่องไหนที่เราให้ความสำคัญกับมันเช่นเรื่องบอล เราชอบเราไปก่อนเวลาเราสามารถเตือนได้มายังได้ป่าได้เตือนได้ แต่พอว่าไปมายังเราเตือนไม่รอด นั่นเมื่อเราให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากกว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ ชีวิตเถินกลางนากะ ถ้าวันหนึ่งอัลลอฮ์ให้ความสำคัญกับตัวคนน้อยคนอย่าเสียใจ เพราะคุณให้ความสำคัญกับอัลลอฮ์น้อย เราเล่นเรื่องอำนาจมายังแล้วเราเล่นกันเรื่องก้องการมายังยามาอาแล้ว เล่นแบบภาพรวม และสิ่งหนึ่งกันที่เราต้องให้ความสำคัญในการมายังคือการจัดแถวมายัง เราไปแล่แต่เอิญมายังมากมายพอเราไปแล้วซะมัน มันไม่บายลูกตาเลยไปมายังเถอะแล้วที่เขายืนกันเขาไม่สนใจเรื่องแถวมายัง เรานี่ปล้ำไม่เด็กเข้าแถวชิดๆกันใส่ต้องชิดๆพอไปมายังที่อื่นตัวอิหมัมขึ้นก็มันไปถึงกับมันก็มายังเลย ไม่ได้สนใจหรอกว่าหันลบมาเลยแถวพันพึมไม่สนใจ ตั้งๆในการให้ความสำคัญกับแถวมายังมันเป็นการให้ความสำคัญกับการมายังเหมือนกัน พี่น้องครับ ซึ่งคนที่ไม่ไปมายังยามาอา อย่าหวังว่าจะได้ผลบุญหนึ่งการจัดแถว อย่าหวังว่าจะได้ผลบุญของแถวเรกการนั่งแถวเรก อย่าหวังว่าจะได้รับผลบุญของการนั่งแถวอยู่ข้างขวา อย่าหวังว่าจะได้รับผลบุญของการเดินไปมายัง อย่าหวังว่าจะได้รับการอภัยโทษอีกก้าวหนึ่งของการเดินไปมายัง อย่าหวังว่าจะได้รับการนั่งรอคอยอีกเวลาหนึ่งในการมายัง การที่คนคนหนึ่งไม่ไปมายังมัสยิดพี่น้องครับผลบุญ ของอะไรเลยของแถวแล้ว ของการยามาอาแล้ว ไม่มีสิทธิ์เลยและการไม่ไปมายังมัสยิดถ้าหากว่าชีวิตของทุนคุ้นมัว ชีวิตมีแต่ความมัวมอง เพราะอะไรเพราะผลบุญของการเดินไปมายังไม่ได้ เพราะว่าสอนสุกที่แล้วบอกเลยว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนดุอาชัดเจนว่าอัลลอฮุมมะญะอัลฟีกัลบีนูรอน คนที่เดินไปมายังหรือแค่ไปมายังและอ่านดุอานี้ เป็นดุอาที่เพิ่มพูนรัศมีให้กับชีวิตของเขาทุกด้านทุกทุกมุมเลยตั้งแต่ข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างข้างหน้า เป็นการดุอาขอให้รัศมีได้ประสบกับเรา ผลบุญนี้จะไม่ได้ เพราะนบีสอนดุอานี้ให้กับคนที่ไปมายังเลยให้อ่านพลางๆซึ่งคนที่ไปมายัง ไม่สามารถได้ผลบุญนี้เพราะอะไรไปและอ่านผืนละกันไม่ไปมายัง แล้วขอให้รัศมีมันเกิดขึ้นในชีวิตของเราในครอบครัวของเราในโลกโลกของเราในตัวของเรา วันนี้ถ้าว่าตัวเรามีความมัวมองมีความคุ้นเมื่อในชีวิตของเราในครอบครัวของเราเราอย่าโทษใครโทษตัวเราเอง เพราะเราไม่ไปมายังเลยไม่อ่านดุอานี้ทำทางดุอานี้เป็นดุอาที่ให้ชีวิตคุณทั้งชีวิตมีรัศมีชี้นำทาง เมื่อเราไม่ไปมายังแน่นอนว่ารัศมีเหล่านี้เราจะไม่พบ และคุณจะไม่รู้ว่ามันรัศมีคืออะไร เมื่อเราย้อนกลับไปลาพี่น้องครับการจัดแถวมายังก็เป็นสิ่งสำคัญ นั่นการจัดแถวมายังพี่น้องครับ ตอนรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่นเรื่องการจัดแถวล่ะ ถึงเราไม่ไปมายังยามะเราจัดแถวกับเพื่อนพื้นผลบุญตรงนี้ได้พื้นได้ไม่ได้ที่บอกแล้วนะบิวมายังที่บ้านได้หนึ่งผลบุญมายังที่สุเราได้เหยียบเจ็ด และมายังพันเราอ่านสุเราะห์ฟาติฮะห์โทกไม่โทกกุดฮูโทกไม่โทกอยู่นี่มันที่ได้หนึ่งผือมายังที่บ้านคนเดียวพี่น้องลองเช็คเลยให้ดี แต่ถ้าท่านไปมัสยิด ถึงแม้ว่าผลบุญของท่านได้อาจจะไม่ถึงเหยียบเจ็ดหรือได้เท่าเหยียบเจ็ดแต่ที่แรงสุดเลยว่าเต้นไม่ได้ศูนย์แน่เต้นไม่ได้หนึ่งแน่ เราได้หนึ่งก็จริงแต่มายังที่บ้านเราอาจจะได้ศูนย์จุดเก้าเก้าก็ได้ศูนย์จุดแปดห้าก็ได้ไม่ถึง พี่น้องครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่หนึ่งเหล่านี้การไปมายังนี่ นั่นก็คือการจัดแถวมายัง เมื่อการจัดแถวมายังท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เล่งหะดีษที่หลายๆอุลามะ มองเห็นว่าการจัดแถวมายังที่สำคัญคือวาญิบ เช่นอิหม่ามบุคอรี บอกว่าการจัดแถวมายังถือเป็นวาญิบใครทิ้งการจัดแถวมายังอิสมุนเป็นบาป พี่น้องครับและการจัดแถวมายัง สิ่งที่เราน่าอับอายในสังคมบ้านเราในชีวิตบ้านเรา เวลาเราไปเล่ทหารเขาจัดแถว เขาเดินขบวนเขาเดินพาเหรดเขาจัดแถวกันอย่างระเบียบ มีพลัง และก็รู้สึกว่ามัน มันเป็นสิ่งที่สุดยอดทำทุกสิ่งอยู่อย่างพร้อมเพรียงกันหมด ตำรวจทหารเหมือนกัน มันบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่และบ่งบอกถึงพลังบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งบ่งบอกถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พอเราไปโรงเรียน หัวเช้าครูก็จัดแถวให้ตรงจัดแถว แทงหมดตรง บ่งบอกให้เห็นเห็นว่าโอ้ความมันอันหนึ่งอันเด็กทุกมันเป็นระเบียบเรียบร้อย โลกเสื้อก็เหมือนเราจัดจนว่าระเอียดเรียบเรียบร้อย จัด วันทยาฮัดวันทยาฮุดเรียบร้อยหมด และเป็นอันหนึ่งอันเดียวมีพลัง นั่นมันของเหนือเนื้อดุยาแต่ในทางกลับกันพี่น้องครับ เรากลับให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นแต่เรากลับมักง่ายกับการข่าวเทวมายังในมัสยิด ทั้งทางที่มันสมควรเป็นสิ่งแรกที่มุสลิมจะต้องให้ความสำคัญ เมื่อเราไม่ให้ความสำคัญกับแถวมัสยิด เราไม่ให้ความสำคัญกับเสียงอาซาน การไปมายังตามเวลาบ่งบอกถึงอะไรพี่น้องครับนั่นคือการมีอามานะห์ รักษาสัญญากับอัลลอฮ์ ถ้าเราไม่รักษาสัญญากับอัลลอฮ์ไม่รักษาอะไรการนัดหมายต่ออัลลอฮ์ก็อย่าคิดว่าเราจะรักษาคำมั่นสัญญาการนัดหมายกับพี่น้องเราได้ เราไม่ให้ความสำคัญกับการจัดแถวในมัสยิด อย่าคิดว่าเราจะ อย่าคิดว่าการจัดแถวสิ่งอื่นมันจะทำให้คุณเป็นปึกแผ่นได้ ในการจัดแถวมัสยิดมันมีฮิกมามันมีสิ่งต่างๆอยู่ในมากมายอะไรมั่งอะพี่น้อง หนึ่งมันบ่งบอกให้รู้ว่ามุสลิมนั้นมันมีความแข็งแกร่งมันมีความหนักแน่นมันมีความไม่มีความเป็นปึกแผ่นมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบอกอัลลอฮฺอักบัรที่หนึ่งก็ก้มพร้อมกัน อัลลอฮฺอักบัรรุกวะพร้อมกัน อัลลอฮฺอักบัรสุญูดพร้อมกัน พี่น้องครับการ ตั้งแถวจัดเป็นแถวมันยังบ่งบอกให้มนุษยชาติได้รู้ว่ามุสลิมมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีความแข็งแกร่งมีความเป็นปึกแผ่น แต่พอเราไปมายังมัสยิดเราจะรู้สึกเลยว่าถ้าคนนึงคนนึงมายังกับเราเลยเขายืนไม่ชิดเขายืนห่างๆเรารู้สึกว่า และจะรู้ได้เลยและการมายังเป็นแถวจะรู้พฤติกรรมของคนคนนั้นในหมู่บ้านได้เลย เหมือนคนเรามายังกัน จะพบว่าคนบางคนนั้นที่เขามายังเขาชิดชิดชิดแต่มีบางคนนะตามใจบอกเป็นพื้นมาถึงถึงกับเขายืนห่างๆเขาไม่สนใจ บ่งบอกให้รู้พฤติกรรมคนนี้โยบานก็ไม่ค่อยคบใคร โยบานก็ไม่ค่อยเล่นกับใครไม่ค่อยซุ่งซิงกับใคร รู้เลยเพราะไปมายังก็ไม่ยอมชิดกับเพื่อนทั้งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วในชิด ดังนั้นการมายังยามาที่มัสยิดการให้มันบ่งบอกถึงความเป็นปึกแผ่นของคนในชุมชนนั้น มันบ่งบอกถึงความพลังอำนาจของคนในชุมชนนั้นเพราะมันไม่รู้สึกว่าต้องระแคกระคายกับใครมันไม่ต้องรู้สึกว่าต้องขุ่นมัวจิตใจกับใครบางคนที่ที่มาเข้าแถวเห็นคนเนี่ยไม่ค่อยไม่ใครทุกข์ใจก็ไปยืนตรงอื่นยืนไกลๆดังนั้นพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดในหลักฐานมากมายเช่นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อิสตาวู จงมายังให้มันชิดให้มันแถวกันวะลาตักตะลิฟูฟะตักตะลิฟูกุลูบุกุม เมื่อหนึ่งเมื่อใดก็ตามที่แถวของท่านไม่เป็นระบบไม่เป็นระเบียบฟะตักตะลิฟูกุลูบุกุมนบีบอกว่า หัวใจของพวกคุณก็จะมีความแตกแยก เมื่อแถวมันแตกไม่มันแตกไม่ตรงกันฟะตักตะลิฟูกุลูบุกุมหัวใจของพวกท่านก็จะไม่ตรงกันทันทีเลย ก็จริง เวลาเรามายังชิดๆกันเลยมีคนคนนึงมายังเข้าเลยมันไม่ชิดเรามายังไม่คูชัวเลย เพราะอะไรอ่ะฟะตักตะลิฟูกุลูบุกุมหัวใจมันไม่มันไม่สอดคล้องไม่เป็นอันนึงอันเดียวกัน แล้วอัลลอฮ์ว่าท่านนบีมูซาอินนัลลอฮ์อินนัลลอฮ์วะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลาศอฟฟิลอวัล แต่จริงอัลลอฮ์และมวลมะลาอิกะฮ์ จะศอลาวาตให้กับคนที่มายังแถวแรก และถ้าเราไม่ไปมายังยามาอะละเราวิได้แถวเราเราวิได้ศอลาวาตจากอัลลอฮ์ผืน เราวิได้ศอลาวาตจากมะลาอิกะฮ์ผืน พี่น้องครับลองเช็คเลย และกันในบางหะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชัด มันวะศอละซอฟฟันวะศอละฮุลลอฮ์ วะมันกอตอะซอฟฟันกอตอะฮุลลอฮ์ผู้ใดก็ตามที่เขายืนแถวให้มันตรงให้มันชิดกันวะศอละฮุลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะใกล้ชิดกับเขา ว่ามันกอตอาซอฟฟันกอตอาฮุลาผู้ใดก็ตามที่เขาตัดแถวไม่ให้ตรงเขายืนห่างๆกันตัดไม่ให้แถวมันชิดกันกอตอาฮุลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะตัดความสัมพันธ์กับเขาด้วย ถามว่ามันเป็นเรื่องเล็กกว่าเรื่องใหญ่นี่เมื่ออัลลอฮ์แรงกว่านี้อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ตัดความสำคัญกับตัดความสัมพันธ์นี้สรุปว่ามันนักแล้ว มันนักแล้วชีวิตเราพี่น้องครับ ดังนั้นในบางหะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสุดซอวูซุฟูฟะกุม จงยืนแถววะฮา วะฮาซูบัยนัลมะนากิบวัลอักดามให้มันชิดกันแล้วก็ให้ ให้ให้ซ้อน ให้มันชิดกันให้ วะซุดดุนคอลันนบีเร่งเล็กไปแก่ยังซุดดุนคอลันทำให้แถวมัน ชิดกันอย่าให้มีช่องว่างระหว่างแถว ลาตัตรุกฟูรุยาลิชยาตีนอย่าได้ทิ้งช่องไว้กับชัยฏอน ดังนั้นพี่น้องครับเมื่อมุสลิมมีความเป็นปึกแผ่นกันแล้ว นี่การจัดแถวมายัง พี่น้องครับชัยฏอนไม่ก็เข้ามาแทรกยาก แต่เมื่อนึงเมื่อใดในความผูกพันในความเป็นโยของมุสลิมมีคอลันมีอะไรก็มีมีรูมีรอยรั่วชัยฏอนจะเข้ามาทันทีนั่นคือการมายังแถวมายังถ้าว่าเราปล่อยมีรอยรั่วชัยฏอนก็จะเข้ามาแทรกทันที นั่นท่านนบีต้องการให้บอกเราว่าในสังคมก็เหมือนกัน ถ้าความความรักความสามัคคีของพี่น้องในชุมชนนั้นมันมีมันมีรอยรั่วอยู่ชัยฏอนมันจะเข้ามาทำลายทันทีเลยดังนั้นบทบทเรียนของแถวมายังมันเป็นการสอนให้เรารู้ว่าเราอยู่ชุมชนก็เหมือนกันถ้าเมื่อนึงมันในเครือญาติของเรามีรอยรั่วมีรอยร้าวชัยฏอนจะแทรกทันทีเลยการเมื่อนี้มายัง ดังนั้นพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะติมุซอฟฟันเอาวันฟันเอาวันจงมายังให้เต็มทีละแถวทีละแถวทีละแถว มีพี่น้องครับครั้งหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินมามายัง ตั้งแต่ตักเบเลยหันลับไปเห็น คนคนหนึ่งมันเดินมันยืนลำมา แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยกล่าวขึ้นว่า ละตะซูวันละตะซูวุนนะซุฟูฟะกุมเอาลิยุลายุคอลิฟันนัลลอฮะบัยนะกุลูบิกุมยืนแถวให้มันตรงให้มันชิดกันให้มันตรงกันถ้าไม่เป็นอย่างนั้นแล้วถ้าคุณไม่ตรงไม่ชิดกันแล้ว หัวใจของคุณก็จะมีความร้าวฉานมีความบาดหมางซึ่งกันและกันและก็มีความไม่ถูกกัน ดังนั้นพี่น้องครับเราจะให้สังเกตว่าคน ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กมันมีฮิกมาสอนเรียนอยู่แต่เราไม่เคยนึกกับมัน และเราไม่ให้ความสำคัญจากนั้นดังนั้นพี่น้องอิหม่ามบุคอรีมีวินี่หนังสืออิหม่ามบุคอรีมีบทบท อิหม่ามบุคอรีตั้งบทเช่นว่าอิสมุนมันลายติมุสซุฟูฟ คนที่มายืนมายังให้มันชิดกัน อิสมุนเป็นบาป ดังนั้นพี่น้องครับ สิ่งนี้อยากจะบอกพี่น้องว่าเราจะต้องให้ความสำคัญกับการจัดแถวมายังเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของ การมายัง และก็ องค์ประกอบโดยรวมของมันอย่างละเอียดอ่อน ดังนั้นพี่น้องครับเราเนี่ย ทำเป็นเรื่องเป็นเล่น ถ้าเมื่อนึงเมื่อเราทำเป็นเล่นกับสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้อัลลอฮ์ก็จะทำเป็นเล่นกับชีวิตของเรา ดังนั้นพี่น้องครับมันบอกเดียวว่าถ้าหากว่าเราไม่ไปมายัง ที่มัสยิดเราจะแถวกับเพื่อนเลย กามาหะดีษนบอกอย่างนี้อัลลอฮุมะอัลลอฮ์บอกว่าคนที่ไปมายังมัสยิดจะได้ชีวิตมีรัศมี โดยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนหะดีษว่าอัลลอฮุมะญะอัล อัลลอฮุมะอัลลอฮุมะญะอัลฟีกัลบีนูรอนโอ้อัลลอฮ์ได้ประทานหัวใจของฉันที่หัวใจรัศมีวะฟีซัมอีนูรอนการเห็นของท่านสายตาของฉันเป็นการเห็นที่สิ่งที่เป็นรัศมี วะฟีบัศรีนูรอนสายตาของฉันนี่แหละเป็นรัศมีเห็นต่างๆวะฟีซัมอีนูรอนได้ยินสิ่งต่างๆเป็นสิ่งที่มีรัศมีเป็นสิ่งที่ดี อันยามีนีนูรอนวะอันชิมาลีนูรอน ข้างขวาของฉันก็เป็นรัศมีข้างซ้ายของฉันเป็นรัศมี วะมินอามามินข้างหน้าเป็นรัศมีข้างหลังเป็นวะมินฟาวกีนูรอนวะมินตะฮกีนูรอนข้างบนก็เป็นรัศมีข้างหลังก็เป็นรัศมีวะญะอัลลีนูรอนและจงทำให้รัศมีต่างๆนั้นเป็นของฉันด้วยเถิด นั่นชีวิตของเตินถ้าเตินต้องการให้ชีวิตของเตินพ้นจากความมืดมัวความมัวมอง ให้เตินไปมายังมัสยิดและเตินอ่านดุอานี้อินชาอัลลอฮ์ชีวิตของเธอครอบครัวของเธอจะพบกับสิ่งที่ดีงามอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาริลมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม